ผมจะพาท่านผู้ชมที่ชอบปลูกองุ่นเนี่ยมาดูที่สองโรงเรือนนะครับในไร่องุ่นคุณหวานที่เขาใหญ่นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นองุ่นนะครับที่เรียกสายพันธุ์ว่า เอส สี่สิบแปด นะครับ เอส สี่สิบแปด นี่นะครับเนี่ยปลูกสองเดือนประมาณสองเดือนไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่ามาดูความสมบูรณ์ ของต้นองุ่นที่เรียกว่าพันธุ์ เอส สี่สิบแปด นะครับดูนะครับใบใหญ่ ใบใหญ่มากนะครับเนี่ยใบใหญ่มากนี่นะฮะใบนี้ใหญ่มาก นะฮะแล้วก็กิ่งก็ก้านเนี่ยใหญ่อ้วนเลยนะฮะอ้วนเลยนี่นะครับ ปลูกอย่างที่บอกว่า เอส สี่สิบแปด เนี่ยเป็นองุ่นที่มาจากประเทศ อ่า อ่าน่าจะเป็นแถวแถวยูเครน นะครับนี่นะฮะ เอส สี่สิบแปด กำลังดังมากเหมือนกันช่วงนี้นะครับปลูกง่ายลักษณะลูกเป็นสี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 ดำๆเนาะนะครับ เอส สี่สิบแปด นะครับนี่นะฮะใบใหญ่นะครับที่ไร่ของคุณหวานเนี่ยครับก็อยากจะบอกว่านะครับให้สังเกตนะเวลาเราปลูกองุ่นนี่นะครับเนี่ยถ้าหากว่าเนี่ยสังเกตว่าความสมบูรณ์ขององุ่นเนี่ยสังเกตจากไหนสังเกตจากต้นฮะต้นใหญ่นะครับในต้นนี้ใหญ่เลยนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะนิ้วมือนี่ใหญ่นะครับอันนี้ปลูกยังไม่ถึงสองเดือนดีนะต้นใหญ่และก็ใบก็ใหญ่ด้วยดูนะฮะนี่ใบก็ใหญ่นี่ใบใบใหญ่มากนะครับแล้วก็ยอดยอดนี่ยอดอ้วนนะ ยอดอ้วนเนี่ยอย่างเงี้ยเดินไว
ข้างหลังป่านี้ไม่มีแขนง
นะฮะยอดอ้วนเดินไวเลยดูนะฮะนี่นะฮะยอดใหญ่ยอดยาวนิดอันนี้เด็ดยอดแล้วนะครับตัดยอดแล้วหยุดยอดแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ความสมบูรณ์ขององุ่นนะครับ คำถามก็คือว่าปลูกไม่ถึงสองเดือนเนี่ยสมบูรณ์ได้เพราะอะไรก็เพราะหนึ่งนะครับการใช้ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกง่ายมากเลยดินนะฮะดินก็ดินแบบดินร่วนๆนะครับกรวดแกบปนทรายหน่อยนะครับถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับอยากจะปลูกองุ่นพันธุ์นี้หรือพันธุ์อื่นๆนะครับของไร่องุ่นคุณหวานก็ติดต่อมานะครับตามที่อยู่ได้เลยนะครับ